พิธีเสกน้ำอภิเษกทั่วพระราชอาณาจักร การเตรียมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในเบื้องแรกได้แก่ การเตรียมน้ำอภิเษก คือน้ำที่จะได้ถวายสงฆ์ในพระราชพิธีสงฆ์พระมูรธาภิเษก ก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ การตักน้ำอภิเษก กำหนดให้กรรมการของแต่ละจังหวัด ไปประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วตั้งการพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ณพุทธเจดีย์ในจังหวัดนั้นๆหลังจากนั้นให้อัญเชิญมายังกรุงเทพมหานคร เพื่อประกอบพิธีเสกทำน้ำพุทธาภิเษกเป็นลำดับต่อไป น้ำอภิเษกแต่กาลก่อน ตักจากแหล่งน้ำเช่นสระ และแม่น้ำสายสำคัญในพระราชอาณาจักร คือ สระเกศ สระแก้ว สระคงคา สระยมนาในจังหวัดสุพรรณบุรี และแม่น้ำห้าสายคือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเพชรบุรี แม่น้ำราชบุรี แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำบางปะกง ครั้นมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกคราหนึ่ง หลังจากทรงลาสิกขาจากพระภิกษุแล้ว ครั้งนั้นโปรดให้นำน้ำจากปัญจมหานทีในอินเดีย คือแม่น้ำคงคา ยมนา อจิรวดี สรภู และมหิ มาประกอบพระราชพิธีสงฆ์พระมูรธาภิเษก น้ำสำหรับสงฆ์พระมูรธาภิเษกในรัชกาลต่อมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ได้ใช้น้ำจากแหล่งน้ำสำคัญทั่วประเทศ ซึ่งมีการเพิ่มเติมบ้างตามที่เห็นสำคัญ การนำน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ มารวมกันถวายโสตสงฆ์พระมหากษัตริย์ โดยความเชื่อว่า เป็นการนำความเป็นสิริมงคล บังเกิดแก่ผู้ปกครองพระราชอาณาจักร ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป